สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ Balloon Automotive Electronics นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเกจวัด boost นะครับเป็นดิจิตอลวัด boost ที่สามารถวัด boost ได้ถึง หนึ่งร้อย พี เอส ไอ นะครับผม โดยในตัวชุดนี้ครับจะประกอบไปด้วยเกจวัด boost เป็นจอ โอ แอล อี ดี นะครับ ขนาด หนึ่งจุดสาม นิ้ว ด้านหลังก็จะมีปุ่มกดใช้งาน มีช่องเสียบต่อเซ็นเซอร์ต่อ power ต่างๆนะครับผม ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ แล้วก็อันนี้ครับเซ็นเซอร์ที่สามารถวัดได้ หนึ่งร้อย พี เอส ไอ นะครับ ซึ่งเราได้ทดสอบไปแล้วนะครับ เทียบกับเกจวัดที่มาตรฐานนะครับ ก็สามารถวัดได้เที่ยงตรงแน่นอนครับผม แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็คือตัวขาขายึดเกจนะครับ ก็เอาไปแปะ สามารถไปแปะไว้ด้านหลังนี้ครับ จะตั้งบนคอนโซลหน้าหรือจะติดแบบนี้ก็ได้ครับ ห้อยบนติดที่กระจกหน้ารถนะครับผม แล้วก็สายไฟครับเป็นเกจแบบมอเตอร์สปอร์ตนะครับ มี label บอกว่าเป็นอะไรด้วยนะครับผม ทีนี้เรามาดูวิธีการใช้งานครับ ก็ในชุดมันจะมีสายไฟมาให้นะครับ โดยที่เราจะมีสายไฟมาให้ทั้งหมดสามเส้น เส้นแรกก็จะเป็นสีแดงนะครับ ก็คือเอาไปต่อ ignition switch ก็คือต่อ ไอ จี switch เวลาเราเปิดสวิตช์ on ปุ๊บก็จะมีไฟ สิบสอง โวลต์มาเลี้ยงเกจเรานะครับ แล้วก็สีดำนี่ก็เป็นกราว ก็คือเอาไปลงกาวตัวถังได้เลยนะครับ ส่วนสีเขียวอันนี้เป็นสาย dimmer ครับ เอาไว้ต่อกับพวกสวิตช์ไฟหรี่ไฟหน้าอะไรพวกนี้ครับ เวลาเราเปิดเอ่อเปิดไฟตอนกลางคืนมันก็จะ dimmer ให้ทำให้แสงมันลดลงทำให้ไม่แยงตาในตอนกลางคืน อันนี้แล้วแต่ชอบครับจะต่อหรือไม่ต่อก็ได้นะครับ ถ้าคิดว่าแสงแค่นี้ยังไม่แยงตาเราเราก็ไม่จำเป็นต้องต่อก็ได้ครับ แต่ต่อก็ดีครับ ให้ดูสวยงามนะครับอ่าอีกฝั่งหนึ่งของชุดสายไฟนะครับ ก็จะมีอ่าเป็นเป็น connector แบบนี้นะครับ สองหัว หัวหนึ่งก็จะเป็นสาม pin หัวหนึ่งก็จะเป็นสี่ pin นะครับ ให้เราเอาไปต่อที่ด้านหลังเกจนะครับ สังเกตดูเลยครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นอ่า connector สาม pin ด้านขวาจะเป็น connector สี่ pin อ่าส่วนอีกอันนึงก็คือเป็นปลั๊กเสียบอ่าตัว map sensor นะครับ ก็เนี่ยครับ เสียบแบบนี้ปึ๊บ แล้วก็ล็อกอ๋อก็เป็นอันเสร็จแล้วครับ ก็คือหลักๆก็คือต่อสายไฟแค่สามเส้น ที่เหลือก็แค่ต่อท่อลมเข้ามาใช้ ก็สามารถใช้งานได้เลย ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู วิธีการใช้งานเจ้าเกจ boost monitor ตัวนี้ดูนะครับผม หลังจากที่เราต่อสายเรียบร้อยแล้วก็ มันก็จะมีสายอยู่สองหัวก็คือสาม pin กับสี่ pin ด้านนี้นะครับ ก็ให้เราเสียบหลังเกจได้เลยครับ ช่องที่เป็นสาม pin จะอยู่ด้านซ้ายมือ ถ้าหันจากหลังเกจ เข้าหาตัวเรานะครับ แล้วก็สี่ pin ด้านขวามือ อ่าหลังจากเสียบเสร็จแล้วปุ๊บ เปิดสวิตช์ on ปุ๊บ เกจก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ อ่า โดยที่ หน้าแรกจะเป็น หน้า display ก็คือหน้าโชว์ ตัวเลข boost ด้านซ้ายมือก็จะเป็น หน่วยครับ เป็น พี เอส ไอ หรือปอนด์ ตัวนี้ก็เลขศูนย์ก็คือตัวนี้ก็คือศูนย์ปอนด์ยังไม่มีการติด boost นะครับ แล้วก็ด้านมุมขวาก็จะเป็นค่า peak สูงสุด เมื่อกี้ตอนตอนที่เรา test ไปเมื่อกี้ก็คือค่ามันอยู่หกสิบหก อันนี้คือหน้าแรกนะครับ วิธีการเปลี่ยนหน้าให้เรากดปุ่มด้านหลังนะครับ เห็นไหมมันจะมีปุ่มอยู่ปุ่มเดียว กดสั้นกดยาวกดสั้นคือกดหนึ่งวิแล้วก็ปล่อย นับกดแล้วก็นับหนึ่งแล้วก็ปล่อย ก็คือแบบนี้กดแล้วก็ปล่อยอ่า หน้าที่สองก็จะเป็นหน้าโชว์แสดงเป็นแบบรูปแบบกราฟ อ่า ด้านล่างก็จะเป็นค่า peak ด้านตรงนี้ก็ที่เป็นเห็นเป็นเลขศูนย์ก็คือค่า boost ปัจจุบัน แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นค่า อ่าเป็นกราฟเป็น boost ตอนที่สมมติ boost มีการขึ้นปุ๊บกราฟตัวนี้ก็จะวิ่ง แล้วก็จะด้านข้างมันจะบอกหน่วยศูนย์ สามสิบ หกสิบ เก้าสิบ ถ้าเราบอกว่าเออหน่วยตรงนี้มันมันเยอะไป รถเรา boost แค่ไม่เกินสามสิบปอนด์ก็ให้ทำการกดยาวนะครับ ก็คือกด กดปุ่มหนึ่งปุ่มด้านหลังนะครับ ทิ้งไว้สามวิแล้วก็ปล่อย กดหนึ่ง สอง สามปล่อยอ่า หน่วยเราเนี่ยขยับเป็นศูนย์ สิบ ยี่สิบ สามสิบอ่าถ้า boost เราไม่เกินสามสิบเราก็ใช้อ่า range ตัวนี้ได้ครับ แต่ถ้าบอกว่า เราใช้ boost ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปอนด์ให้เรากดอีกทีนะครับ กดกดยาวนะครับหนึ่ง สอง สามแล้วปล่อย อ่าก็จะเป็นศูนย์ ยี่สิบ สี่สิบ หกสิบ ไอตัว ตัว range ด้านหลังมันก็ขยับไป ถ้าเรามีการกดค้างใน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 หน้าที่เป็นกราฟนะครับ กดค้างไว้ อ่าก็จะเป็นศูนย์ สามสิบ หกสิบ เก้าสิบ กดค้างไว้ ก็จะเป็นสิบ ยี่สิบ สามสิบ อะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าเราอยู่ใน range เท่าไหร่ให้เรากดกดไว้ ในอยู่ในหน้านั้นนะครับผม ต่อไปก็จะเป็น หน้า peak peak ตัวเนี้ยก็คือ ค่า peak boost สูงสุด ถ้าเราไม่มีการเคลียร์ทิ้งค่า peak ตัวเนี้ยก็ยังค้างอยู่ตลอด วิธีการเคลียร์คือกดยาว ก็คือกด หนึ่ง สอง สาม ปล่อยอ่าตอนนี้ค่า peak ก็จะเป็นศูนย์ละ ตัวนี้ก็จะขึ้นมาเมื่อมีการ boost เพิ่มขึ้นสูงสุดเท่าไหร่ มันก็จะ memory ไว้เท่านั้นนะครับผม ต่อไปเป็นหน้า warning ตอนนี้ผมเซตจาก ค่า default จากโรงงานมานะครับ ก็เป็น สามสิบ พี เอส ไอ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนก็ให้กดยาว สมมติผมต้องการเปลี่ยนเป็น สี่สิบห้า ปอนด์ให้กดยาว ค้างไว้ หนึ่ง สอง สาม ปล่อย แล้วก็เรากดสั้นเพื่อเปลี่ยนตัวเลขในหลักสิบด้านหน้า มันไปถึงยันได้ยัน หนึ่งร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ พอครบ สิบห้า ปุ๊บ มันจะวนกลับมาเป็นศูนย์ ให้เราเลือกกดอย่างนี้ครับ ก็จะกดวนไปเรื่อยครับ จนกว่าจะวนกลับมาเป็นศูนย์ใหม่ ตัวการกดสั้นนะครับ อ่า ประมาณนี้ ผมเซตไว้ สี่สิบห้า ปอนด์ใช่ไหม พอเราได้เลขสี่นำตัวหลักสิบปุ๊บ ให้เรากดค้างไว้ นับหนึ่ง สอง สาม ปล่อย ตัวหลังเป็นหลักหน่วย ก็กดหนึ่งทีครับ หนึ่ง สอง อ่า จนได้ สี่สิบห้า ปุ๊บ กดค้างไว้ครับ ตอนนี้ค่า warning ก็จะเป็น สี่สิบห้า ปอนด์ เมื่อบูสถึง สี่สิบห้า ปอนด์เมื่อไหร่ปุ๊บ หน้าจอก็จะมี อ่า warning เตือน แล้วก็จะมีเสียง เสียงจากตัว alarm ให้ดังตี๊ดเนี่ยครับ นี่คือ Function warning ต่อไปเป็น Function unit สมมุติว่า ถ้าเป็น รถกระบะส่วนมากก็จะอ่านเป็นหน่วยเป็น พี เอส ไอ หรือว่าปอนด์นะครับ แต่ถ้าเป็นรถเก๋งก็สามารถเลือก หน่วยเป็นบาร์ได้ก็คือให้เรากดกดยาวกดค้างไว้นะครับ หนึ่ง สอง สาม ปล่อย อ่า หน่วยตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นบาร์แล้ว ทีเนี้ย หน้า display ตัวนี้ก็จะเป็นบาร์แล้ว หน่วยก็จะเป็นบาร์ ด้านมุมด้านซ้ายก็จะบอกว่าตัวนี้หน่วย หน่วยตัวนี้เป็นบาร์ ตัวนี้เป็นค่า peak แล้วก็ค่า boost ปัจจุบันนะครับ ก็คือ กดหนึ่งทีก็จะเปลี่ยนหน้ากดหนึ่งทีก็จะเปลี่ยนหน้ากดหนึ่งทีก็จะเปลี่ยนหน้าครับ ถ้าเราบอกต้องการที่จะกลับมาเป็น หน่วยเป็น พี เอส ไอ เหมือนเดิมให้กดปุ่มค้างไว้แล้วก็ปล่อย อ่า หน้า display หน้าแรกก็จะเป็น พี เอส ไอ แหละครับ ก็ใช้งานง่ายครับเกจตัวนี้ หวังว่า จะถูกใจท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับผม ไว้เดี๋ยวเรามีอัปเดตอะไรเกี่ยวกับเกจตัวใหม่เดี๋ยวเราจะ มาพบกันอีกนะครับผม วันนี้สวัสดีครับ